มาแล้ว พักกลางวันแล้วจ้าเพื่อนๆ มากินข้าวกัน ปลูกตรงนี้เลยเนี่ย มาดูสิวันนี้เราห่ออะไร กระเพาะปลา นี่คือผัดผักนะจ๊ะ ผัดผัก มองไม่เห็นข้าวเลย นี่ค่ะ ข้าวอยู่แค่นี้ พี่จะเป็นคนกินแป้งน้อย แล้วก็น้ำตาลน้อย ควบคุมน้ำหนัก ชามใส่ข้าว ปลา ให้เพื่อนๆดู กระเพาะปลา นี่กระเพาะปลา มีผัดผัก มีข้าว อันนี้ข้าวพี่ อันนี้ถุงไก่แต่เราไม่แกะ แล้วเรามากินข้าวกัน มองเห็นอาหารไหมเอ่ย เดี๋ยวเอามะม่วงไว้ตรงนี้ เปิดเลย กระเพาะปลา อร่อย ใส่เห็ดด้วย อันนี้คือผัดผัก มาแล้วเหรอ
ไปตั้งหลายร้าน
ได้ไหม
ได้
พี่มีกระเพาะ
ไม่มีน้ำแข็งแล้วมันไม่ชื่นใจ
ไอ้พี่มีกระเพาะปลากินไหมกินเป็นไหม
กินเป็นจะหนูซื้อขนมจีนมาแล้วสิ
เอาเหรอ
เออซื้อน้ำแข็งก่อนฮะ อะไรเธอ ซื้อน้ำแข็งก่อนอะไรนะ ทำอะไรนะ
อืม
อ๋อ
อืม
4 ทุ่มเหรอ4 ทุ่มเหรอ เอาเหรอ ได้สลิปยัง กูจะไปรู้ไหมล่ะ
หมาเห่าเลย
เออ เทน้ำแข็ง โอ้กระจัดกระจายหมด กินข้าวเดยังไม่ได้กินข้าวเลย อะไรนะ ขี่มาโอ้โห50แล้ว พรุ่งนี้จะแวะซื้อไม่ออกไปละกลางวันร้อน ร้อนชิบหายเลยพี่มูล เหงื่อแตกพักๆ
ตอนเช้าอ่ะตอนเช้าซื้อมาเลย
โต๊ะเย็บเปิ้ลนั่งยากว่ะ เย็บเปิ้ลตามต่ำ กินข้าวเออโอเค ซื้อขนมจีนมากิน
ขนมจีน
ร้อน
ข้างร้าน น้ำเต้าหู้ใช่ป่ะ
เออนายเยนะเยป้าแหละ
อร่อยดี
เขาไม่มีข้าวหรอเออแต่เขาขนมจีนเขาอร่อยนะ
อืมอร่อยเหมือนพี่ซื้อกินนะ
แล้วมันอยู่ที่คนกินว่า ยังไงนะ ของแกก็กินได้อะแต่กินได้เป็นบางอย่างแต่ข้าวแกบางครั้งมันก็ ไม่ work มันก็ขี่อ้อมทั่วที่ทั่วแดนพอกับหนูอะ ขี่ไปนู่นหนูก็ขี่ไปนู่นขี่กลับมันออกนู่นหนูแม่บ้านในปลายเลย เกลียดขี่ว่ะ
เวลาเขาเจอพี่กลับบ้านเจ๊เร็ว
เนี่ยเหรอเออเขาก็เรียกหนูเจ๊ หนูห่างกันมัน5 ปี เขาเรียกหนูเจ๊
ๆตอนนี้หนูเท่าไหร่อะ
ใคร